Bang by bang by bang by bang by.
Listen to my mixtape. Oh oh. จะไม่ถามเธอเลยว่าเธอนั้นเคยรักใครและจะไม่ถามเธอเลยว่าเคยรักเขาเพียงใดและถึงแม้ว่าเธอเคยรักเขาหมดหัวใจก็ไม่เป็นไรฉันเข้าใจเสมอฉันก็แค่ผู้ชายเฮงซวยนะไม่ได้มีอะไรดีไม่ได้เจ๋งไม่ได้รวยเหมือนที่ใครเขามีเพียงแค่ใช้เวลาที่ฉันมีทุกนาทีถึงชีวิตไปกับเธอคนเดียว คงไม่มีใครที่เกิดมาแล้วไม่เคยพลาดพลั้งฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่ผู้ชายที่เธอได้เคยวาดฝันอาจไม่มีค่าสำหรับใครแต่เธอมีค่าสำหรับฉันก็เธอน่ะดีที่สุดแล้วไม่ต้องไปมองกลับหลังมันอาจไม่ดูสละสลวยเหมือนกับเพลงทั่วไปแค่คำพูดที่ธรรมดาแต่ออกมาจากหัวใจไม่ได้ขอไปอวดใครก็อยากจะใช้ชีวิตกับเธอแค่วันละนิดได้แนบชิดกับเธอ จะไม่ถามเธอเลยว่าเธอนั้นเคยรักใครและจะไม่ถามเธอเลยว่าเคยรักเขาเพียงใดและถึงแม้ว่าเธอเคยรักเขาหมดหัวใจก็ไม่เป็นไรฉันเข้าใจเสมอฉันก็แค่ผู้ชายเฮงซวยนะไม่ได้มีอะไรดีไม่ได้เจ๋งไม่ได้รวยเหมือนที่ใครเขามีเพียงแค่ใช้เวลาที่ฉันมีทุกนาทีถึงชีวิตไปกับเธอคนเดียว คนที่ทำนะเขาไม่ค่อยได้พูดส่วนคนที่พูดแต่ไม่เคยได้ทำคนจะดีหรือว่าจะแล้วก็ดูที่ผลงานและการกระทำเธออย่าใส่ใจแค่ talking shit about me ก็พี่เขาเกาหลีก็ใครก็มองว่าเขาดีต่อให้ต้องเป็นศัตรูกับคนในโลกทั้งใบเธอจงมั่นใจฉันอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ยิ้มสิอ้วนไม่เอาอย่าร้องไห้เปิดวนมันเข้าไปจนเธอน่ะร้องจะไม่ถามเธอเลยว่าเธอนั้นเคยรักใครและจะไม่ถามเธอเลยว่าเคยรักเขาเพียงใดและถึงแม้ว่าเธอเคยรักเขาหมดหัวใจก็ไม่เป็นไรฉันเข้าใจเสมอฉันก็แค่ผู้ชายเฮงซวยนะไม่ได้มีอะไรดีไม่ได้เจ๋งไม่ได้รวยเหมือนที่ใครเขามีเพียงแค่ใช้เวลาที่ฉันมีทุกนาทีถึงชีวิตไปกับเธอคนเดียว Woo! What you cry about? You got me? แมวไม่ร้องไห้เดี๋ยวไม่สวยนะ ใครบอกตัวเองไม่เหลือใครตึงเหลือเขานั่นไง กลัวอะไรเราขายผลงานไม่ได้ขายชีวิตส่วนตัว right? <laughs> นายไม่ชอบเราแต่นายตามฟังทุกเพลงเลยนะมันก็แปลก
Hey, baby. I know it's been a while since we've seen each other, but I still can't stand seeing you with somebody else. If it's not with me.
ก็ขอแค่เฝ้ามองเธออยู่ตรงนี้ และทุกวินาทีฉันมีความหมาย ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไง I'm gonna be alright แค่ได้มองเธอเท่านั้นก็พอใจท่ามกลางผู้คนที่มากมาย ต่างจ้องมองเวลาที่เดินอย่างไกล But I don't see nobody by my side. I just need someone to change my life. ทุกทีที่เจอถึงแม้ว่าเราจะเลิกทักจริงอยู่ที่เลิกคบแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกรัก ยังคงเป็นเหมือนเดิมเพียงแค่เปลี่ยนมุมมองยังอธิษฐานให้เธอทุกวันนะ Pray to God ได้คุ้มครอง แค่เพียงได้รู้ว่าตัวเธอสบายดี Baby, I want you to stand beside me ก็ยังไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดี ทุกๆฤดูก็ยังคงเหงาอยู่อย่างนี้อ่ะคือคนที่เธอก็รู้ว่าใคร คือคนที่เธอก็รู้แก่ใจ คือคนที่เพ้อถึงเธออยู่ร่ำไปแค่อยากทำให้เธอได้รู้สึกดี ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำแต่ทำให้รู้สึกผิด Yeah ก็ขอแค่เฝ้ามองเธออยู่ตรงนี้ และทุกวินาทีฉันมีความหมาย ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไง I'm gonna be alright แค่ได้มองเธอเท่านั้นก็พอใจ ไม่ขอให้เธอต้องแกล้งมาทำเป็นรัก และไม่จำเป็นต้องมาทำความรู้จัก ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไง I'm gonna be alright แค่ได้มองเธอเท่านั้นก็พอใจกลุ้มใจจริงๆ รักผู้หญิงเขาก็ไม่สน เรามันคนจน ไม่น่ามน จึงไม่มอง มีแลมโบก็ยังติดแก๊สไม่เสร็จ เงินในบัญชีมันก็ยังมีแค่1.7 ล้าน เฮียเป็ด Baby girl, I know you got a man ไม่บอกก็รู้ว่าเธอมีแฟนแต่ไม่เป็นไร I understand, yeah. ก็ขอแค่เฝ้ามองเธออยู่ตรงนี้ และทุกวินาทีฉันมีความหมาย ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไง I'm gonna be alright แค่ได้มองเธอเท่านั้นก็พอใจ ไม่ขอให้เธอต้องแกล้งมาทำเป็นรัก และไม่จำเป็นต้องมาทำความรู้จัก
What up, Bill?
ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไง I'm gonna be alright แค่ได้มองเธอเท่านั้นก็พอใจ
Here we go again. เคยเป็นคนรู้จัก ตอนนี้เธอคู่ใคร เฮ้เธอมากับใคร โอ้โอ้ผัวใหม่เธอ อยากจะกลับไปซบลงตรงหัวไหล่เธอ ไม่ใช่ว่าพี่กลัวแต่ผัวเธอตัวใหญ่เกิน แล้วปล่อยเธอเดินจากไปก็ฝากความยินดีกับของของเธอและพร้อมจะเดินจากไป I'm just trying to say hi, oh baby girl มีคำสุดท้ายที่อยากจะบอกคือ goodbye, goodbye.
ก็ขอแค่เฝ้ามองเธออยู่ตรงนี้ และทุกวินาทีฉันมีความหมาย ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไง I'm gonna be alright แค่ได้มองเธอเท่านั้นก็พอใจ ไม่ขอให้เธอต้องแกล้งมาทำเป็นรัก และไม่จำเป็นต้องมาทำความรู้จัก ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไง I'm gonna be alright แค่ได้มองเธอเท่านั้นก็พอใจ ทำได้แค่มองเท่านี้ก็พอ มันคือสิ่ง